อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปะทะกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ในศึกชิงดำตัดสินแชมป์ในศึกคาราบาวคัพ สภาพนักเตะทีมไหนจะพร้อมมากกว่ากัน ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีถือเป็นเกมนัดสำคัญของปีศาจแดง ที่จะต้องชี้เป็นชี้ตายในการคว้าแชมป์คาราบาวคัพ ที่จะพบกับสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ซึ่งก็พร้อมจะสู้ไม่คิดชีวิตที่จะพิชิตถ้วยรางวัลนี้เช่นกัน ซึ่งในเกมนี้เราขอยกนักเตะของทั้งสองทีมกันหน่อยว่ามีความพร้อมแค่ไหน ส่วนคนที่อยากดูเกมนี้ถ่ายทอดสดทาง True ไอ ดี Station ให้แฟนบอลทั้งสองทีมรับชมอย่างจุใจ ผลงานทั้งคู่จะออกมาหน้าไหน อย่าพลาดชมอย่างเด็ดขาด ทัพปีศาจแดงบอกเลยว่าฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือร้าย หลังเก็บชัยชนะมาอย่างต่อเนื่อง งานนี้ได้ทะลุถึงการตัดสินการเป็นแชมป์คงพร้อมดูอย่างเต็มที่แน่นอน โดยนักเตะในทีมแน่นอนว่าเอริกเทนฮากยังจะใช้งานดาวิดเคอาร์เป็นนายด่านมือหนึ่งลงเฝ้าเสา ส่วนกองหลัง ลาเฟวาราน และลิสโดมาติเนส กลับมาเป็นตัวหลักเช่นเดิม โดยให้ลูกชอทำหน้าที่ฝั่งซ้าย และให้เดียโก้ดาโลทำหน้าที่ฝั่งขวา ส่วนในเกมแดนกลาง น่าจะเป็นบูโน่แฟร์นันด์ในการควบคุมเกม โดยให้ทางเจดอนซานโชคอยประสานงานเกมบุก ทั้งนี้กองกลางของทีมจะแกร่งขึ้นไปอีก เมื่อคาเซมิโร่กลับมาช่วยทีมได้อีกครั้ง ส่วนแดนหน้าคงฝากความเฉียบคมให้กับมาคาราฟอร์ด และยังมีอเลฮันโดกานาโชคอยเป็นตัวสำรอง ช่วยเสริมเกมรุกให้ทีมหากทำสกอร์ไม่ได้ ส่วนผู้เล่นรายอื่นที่ติดโทษแบนหรือได้รับบาดเจ็บของทีมจะไม่มี ส่วนทางฝั่งนิวคาสเซิลช่วงหลังฟอร์มสะดุดไปพอสมควร ล่าสุดเพิ่งปาชัยให้กับพลพรรคหงแดงไปแบบเจ็บแสบ คราวนี้ทีมคงมุ่งมั่นในการซ้อมอย่างเต็มที่เพื่อจะคว้าแชมป์แรกมาครองให้ได้ หากวัดกันแน่นอนว่า ในด่านมือหนึ่งจะไม่สามารถใช้งานนิกโป๊ปลงเฝ้าเสาได้ หลังโดนโทษใบแดงในนัดล่าสุด จะเป็นมาตินรูบาฟก้าลงทำหน้าที่แทน ในประตูมือหนึ่งทีมจะยังไม่สามารถใช้งานนิกโป๊ปลงเฝ้าเสาได้ หลังโดนโทษใบแดงในนัดล่าสุด แต่จะเป็นประตูมือสามและมือสี่ลงทำหน้าที่แทน พอมาตินดูบาฟก้า ติดคับถ่ายเคยลงเล่นให้กับแมนยูมาแล้วในช่วงที่ถูกยืมตัวไป โดยมีกองหลังอย่างฟาเบียแซและสเวนบอตมันยืนเซนเตอร์ ทำให้คีแรนทิปเปียทำเกมทางกราบข้างไปเช่นเดิม ส่วนกองกลางยังมีผู้เล่นอย่างแซงมักซิแมงที่ยังแข็งแกร่งในการลากตะลุยบอลไปในแดนหน้า อีกทั้งยังมีผู้เล่นฝีเท้าจัดจ้านอย่างอาเมรอน และกองกลางความเร็วจัดอย่างอันโทนีกอร์ดอนที่คอยจ่ายบอลและคอยปั่นป่วนแดนกลางคู่แข่งได้ดี ส่วนกองหน้า อเล็กซานเดอร์ อิซัก ที่คอยทำหน้าที่จบสกอร์ และยังมีคาลัมวิลสัน ที่สามารถเปลี่ยนรูปเกมได้ดีอีกด้วย หุ้นแมนยูร่วงหนักหลังมีข่าวเกลเซอร์ไม่ขายทีม เดลิเมลสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอปัญหานักลงทุนขาดความเชื่อมั่น แม้เพิ่งจะได้รับข้อเสนออย่างเป็นทางการจาก สาม กลุ่มทุนที่สนใจเข้ามาซื้อสโมสร โดยมูลค่าของหุ้นแมนยูอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดห้าห้า ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อมีการเปิดซื้อขายในวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ก่อนร่วงลงไปที่ ยี่สิบสี่จุดสองเจ็ด ดอลลาร์สหรัฐ จากนั้นก็ดีดตัวขึ้นเล็กน้อย ก่อนร่วงลงไปอีก สุดท้ายราคาตกต่ำลงกว่า ยี่สิบสี่ ดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ราคาหุ้นของสโมสรร่วงมากกว่า เก้าเปอร์เซ็นต์ ในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์ก รายงานระบุสาเหตุที่ทำให้ราคาหุ้นของสโมสรร่วงครั้งนี้เป็นเพราะ Elliott Management กองทุน Hedge Fund ของซาลัน